ทุกคนน่าฮักบ่ ฮัลโหล สบายดี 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 เอฟ ซี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ สบายดีฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว สบายดีเบิดทุกทุกคนเด้อ มื้อนี้มาพบกับเราช่องอัน Lee สาวผู้ไทย มื้อนี้สาวผู้ไทยมาเปิดคลิปอยู่ที่ห้องแม่นะทุกคน มานั่งลิ้น
แมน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 
ช่วงเนี้ยบรรยากาศมันหนาวทุกคนเลย
ก็โลให้น้ำลางโต๊ะปูซากมาเอาน้ำลางเด้อ
หนาวแบบว่า
เอาปูนนี่มา
หนาวอันไม่ได้แดดหั้นนะ แบบมันมืดๆคือฝนจะตกนะทุกคน เป็นมาสองมื้อ มื้อที่สามนี้แล้วเนาะ ซึ่งเมื่อคืนนี้สาวผู้ไทยไปก้านก็ไม่ได้ซ้ำทุกคนเอ้ย เมื่อคืนนี้สาวผู้ไทยไปก้านเขตเนาะอยู่นี่นะ อยู่ปทุม มองสาวผู้ไทยอยู่แล้วเนาะ มันเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะทุกคนเนาะ สาวผู้ไทยก็เลยพากันไปก้านเขต อันนี้มาเอามานั่งรินกับแม่แล้วก็น้องอยู่หน้าห้องทุกคน เดี๋ยวให้เบิ่ง ก็เลยพากันอันมานั่งเล่นอยู่เนาะ น้องฮันนี่กับจ้างหุ่งไปสิต่ำอยู่ข้างๆนะทุกคนตอนนี้เฮา
สบายดี สบายดีทุกคน มันเฮาสิพากิน
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งเนาะ
หุ้งสองน้อยมาคิด มาคิดกับบาหนึ่ง
บ่คิดว่า ใช่ไหม
นี่มาคิดจะสตำมาหุ้งอันนี้สองน้อย
มาคิด มาคิดร้อยเม็ดเนาะ
คิดไรแม่แม่สบายดีก้องแน่คุณแม่คุณแม่นี่ทุกคนแอะสบายดีนะ
คิดไรเม็ด สบายดี เอฟ ซี
สบายดีแล้วทุกคน
แม่มีมาคิดเนาะมื้อนี้สิตะแหงว่าลูกตำมะฮุ่งลูกมักกินตำมะฮุ่งแล้วก็สิตะแหงไว้
แม่จะซื้อ จะซื้อมาเถอะ
ซื้อมาคิดนี่ก็บ่ได้แพงเนาะร้อยสามบาท
ป้าปลาหลายจักโลนะ
อืมก็หลายอยู่ได้ค่ะมาคิดห้าโลแต่ปั่นกับยายคนละครึ่งคนละสองโลครึ่ง
อืม
ตำบักหุ่ง
เดี๋ยวหันนี่ตำเสิร์ฟมาหุ่งนี่เสิร์ฟเมื่อนี้ที่พี่น้องว่าจะกินได้บ่ลองบ้างดูนี่แม่เบิ่งดูว่ากินได้หรือกินไม่ได้
โอ้มึงเนี่ยแม่งส่งสองตัวแล้วเป็น
ตำ
นี่แดง
มาคิดร้อยเม็ดเนาะ
อากาศหนาวเนาะทุกคน
คอนเทนต์
มันมันล่มไหมอากาศ
กัดลมมันหนาว
อากาศที่หนาวหนาวลมหนาวหนาว
หนาวเดือนหนึ่งเดือนสอง
มืดตื้อตื้อ หนาวเดือนนึงเดือน
เดือนหนึ่งกับหนึ่งมื้อเดือนสองกับสองมื้อเดือนสามกับสามมื้อ
แม่นบ่
เดือนสี่กับสี่มื้อ
<laughs> แม่นบ่
อ่าโบราณเพิ่นว่า
เนาะ
โบราณเพิ่นว่า
ตอนนี้เฮานั่งโอ้ยผักกระเฉดเพิ่นไปซื้อมานี่
แม่น้อยเฮอแม่ยายสีเฮอ
อืมทุกคนแม่ยายสีกับผักกระเฉด
แม่น้องแป้ง
พอดีอันเฮาสิกินกับตำมะฮุ่งพอดีเลย
เออ
สิไปเก็บมากระถินเด้อทุกคนเลยอากาศเปลี่ยนก็เป็นหวัดเป็นไข้ดุแล้วทุกคนลิตาก็มีสบายอากาศเป็นเมื่อวานนี้เมื่อคืนมามื้อนี้เพิ่นก็มีสบาย เป็นไข้ย้อยอืม
ไปเอ้ยแม่โคก
ผักกระสูบนี่อันนี้แม่ของสาวผู้ไทยทุกคน ยังเป็นผู้สาวยังงามเลยทุกคน เขาในนี้แล้วเขาบอกว่าเบิ่งช้างคือเบิ่งหาง เบิ่งนางคือเบิ่งแม่เนาะเห็นบ่ไหนฮันนี่เนาะ <laughs> เฮ้ยมื้อนี้เฮาสิอุ้มมานี่ไหมไปเด้อ
ไป
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อมาอุ้มแน่นี่ทุกคนเฮาสิอุ้มอันหลานน้อย
อืมเกือบตก
เอาจุยนุยจริงนุยนุยสบายดีสบายดี
เสียมันต้อง
สบายดีทุกคนเออนี่นี่นี่อ่ะสบายดีสบายดีสบายดีทุกคนนี่นี่
นี่ นี่แนมนี่
เอา
นี่
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วสบายดีสบายดีทุกคนเอาเลยเลยเลยน้ำโกยคนน้อยนี่นะ
อันนี้
สบายดี
คือความลับมาเป็นปีเนาะนี่คือลูกสาวฮันนี่เนาะ
<laughs> ลูกสาวฮันนี่ว่าซั่นแล้วจะพอมันเนาะอุ้ยถึงนี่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 
แม่ซื้อฮันนี่ลูกซื้อเกลลี่เนาะ
จักซื้อแนวเลยอันนี้นะ
น้องเกลลี่
เรามีจักซื้อเป็นซ้ำเนาะทุกคน
เอากันลูกค่อยเนาะก็ซื้อเกลลี่บ่อยู่
อุ้ม อุ้มมาได้เลยแต่มีให้ซื้ออ้าผู้เฮ็ดนี่จนคอแดงนี่แท้อุ้มแล้วเลยนี่ไปเลยจริงนี่ทุกคนน่าฮักบ่จริงนี่แต่กระแพงเลยทุกคนเลย
เอาไปเก็บมาไปเก็บทำมากฐินนะ
ไปไปเก็บมากระถินเบ้ยเก็บมากระถินมานี่เบิ่งกล้องนะเบิ่งกล้อง สวัสดี เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกคน มาพบกับน้อง น้องอะไรอ่ะ
เกลลี่ค่ะ ลูกของ
ยาย ยาย
คุณฮันนี่ค่ะ
สื่ออะไรนะเขาลืมแหละนน้องอะไรอ่ะ อ๋อ ทุกคนนี่ น้องน้ำชา
อีตึงหนืด
ตึ้งหนืด <laughs> น้องน้ำชา
ยายมีด
อีตึงหนืด
ตึ้งหนืดตัวนี้
แม่มีด
อีตึงหนืด
นี่น้ำชา
แต่พอแล้วจังบ่ยิ้มซื่อในนี่นี่เนี่ย
ชื่อน้ำชา
<laughs> บ่พอใจ
<laughs> น้ำชงน้ำชาได้นี่นะทุกคน
อ่าโชว์ต่อ
เอ้ยโซปุ้ง
อืมโซพุงโซพุงให้ เอฟ ซี เบิ้งน้องงุยน้องงุยเอาไปเก็บมากระถินก็เด้อ
เก็บเฮาเก็บเฮา
คือสิว่างแฮง
อืมทุกคนเพิ่นจะอยู่นำได้
เก็บเฮาอะไรนะ
อยู่นำได้นี่นะ
ไปเก็บมากระถินฝนที่ตก
ฝนตกกันเด้
เอาไปเก็บมากระถินก็เด้อทุกคน น้องฮันนี่เริ่มสไลด์แล้วเพิ่นเยอะเข้าอุ้ยรับเลยนี่ไม่รับเลยเนาะไปเก็บมากระถินก่อนปะ
เมา
ไปอยู่นำปลาแพ็คเด้อจิงลิงจิง
มาอ่าน
อันนี้สาวผู้ไทยสิมาเก็บอันมากระถินทุกคนนี่เอามาเบิ่งเขาเห็นงามๆแล้วเฮาหันเห็นแล้วเฮาก็เยอะกินต่ำนะนี่นะนี่เห็นกกกระถินบ่อันนั้นน่ะเป็นกกกระถิน ซึ่งเฮาก็สิไปเก็บเอาเนาะทุกคนนี่ คนอืมงามแฮงทุกคนเลย นี่คนสาวผู้ไทยได้แล้วป๊าดนี่นะมองเอากะฮกนะทุกคนไม่อยู่ข้างป่าเขานี่เรียบร้อยมากินของเราตอนนี้เรากำลังลินอยู่เนาะนะทุกคนไปเก็บมากระถินมาแล้วกะนั่งทาจะไหนตำหุ่งกินข้าวเบิ่งคุณพ่อเพิ่นลกขนนกทุกคนนกกับโพดกับจ้อยน้องไปการมาได้กับหนู ไปเมื่อคืนนี้แหล้วเนาะทั้งหนูทั้งนกเพิ่นสิเผาเพิ่นสิโคหนูมีหนูกับนก นกสองโตหนูตัวหนึ่งไปเมื่อคืนเอ็ดดี้ไปนะเฮาไปไม่ได้ซ้ำเฮาไปการเขตนะไปได้เพลอ <laughs> ได้เขตประมาณสิบกว่าโตทุกคนแล้วก็ปลาคอตัวหนึ่งปลาคอตัวใหญ่นะก็เอาไม่ได้ซ้ำลกขนนก
สมัยก่อนนั่นบ่
นกเพิ่นก็จ้อยจอยนี่พวกเนี่ยบรรยากาศฝนตกแล้วพุ่นน่ะ ตกแล้วทุกคนแต่ตกมีแห้งเนาะตกยิบยิบยิบฝนตกมาทุกคน คุณพ่อเพิ่นก็เลยย้ายเตาขึ้นมาโคหนูทั้งเทิงเบิ่งคุณพ่อเพิ่นโคหนูโคนก นกก็ตัวน้อยๆนึงนกฝนตกเขาก็เลยพากันย้ายมาโคอยู่ทางนอกมื้อแลงไปกั้นเขตฝนตกไปไปกั้นเขตมื้อแลงฝนตกฝนตกมีแห้งบ่ลงแล้วบัดนี้
มันเต็งมักอยู่นำผู้ชายอีนั้นบ่อยู่นำตานะบ่ไห้บ่ฮ้องบ่
คนกินข้าวแลง
ปฏิวีซ่าอีกพันห้าก็หกพันห้า
ก็ได้เพิ่นตำมะฮุ่ง
พัดกรนั่นอีกก็สี่พันห้าก็หมื่นกว่าของมัน
อันนี้
เออบ่ได้แล้วพาสปอร์ตมันเบิดแล้ว
กินกับฮันนี่ เพราะว่าเพิ่น โคหนูเพิ่นมี
เฮ็ดพาสปอร์ตแล้วปฏิวีซ่าอีกมันก็สีชมพูมาเลยอีกมันก็ตกอยู่หมื่นกว่า อืมเออ เงินก็หน่อยๆแหละเงินจักพันนี่แหละเงินบ่ฮอดหมื่น
หมื่นสอง
ประมาณหมื่นสองนี่แหละของบักแหล่แพงแพงเดียวสองหมื่นบักแหล่
ไอ้แรกก็หมื่นสองเนาะ กินข้าวเด้อทุกคน
อิหยัง
อ๋อเขาเดียวหักสามเดือน
มีตำมะฮุ่งนะ เฮากินกับเฮากระถินว่าเกษตร
เขาหักสามเดือนเผลอๆหลายส่ำนี้ก็หักสี่เดือน
งามแฮง
อ้าวเจอพ่อแม่นอนหน้ามันบอกไปกรีดยางให้ได้บาท
เพลงแซ่บๆอยู่ทุกคนนะ
อยู่
ถามมึงมัน
อยู่ไสอยู่บ้านบ่
ถาม
เด็กแว่นหลายบ่ถึงไหน
อืม
เป็นใช่ปะ
อันบักหาบักหาเสียนว่า อันนี้มันเป็นข้าวแม่นว่า
อืม
ห้าทรชนมันว่า
เอ้ยกินเบื้องขวาน้องกินเบื้องซ้ายทุกคน บ่แท็กเพิ่นยังอันนั้น
เออ
ยังโกหนูไปก้านมันเมื่อคืนทุกคน
เกี่ยวกันนะ
ที่บ่ได้นอนกอดเมียอยู่
แต่กินกันสามคน คุณแม่เพิ่นเว้าโทรศัพท์
โมงยินซ้ำห้องอ้วน
เว้าโทรศัพท์นำแม่เซ
จอย
เว้าโทรศัพท์นำแม่ตีน้อย
มาแล้วก็จะได้ย้ายไปที่ได้บัตรมัน
แม่บ่าวตีน้อย
มันสิทันหรือบ่ มันไม่ได้มามัน
เอาไปแต่ใต้ยังไงใต้เบิ่งหนูยังมาขึ้นบ่
ผักกระ ผักกระสูด
เอาหำ
เขาจะมีกินบ่
มาถ้ามึงมื้ออื่นยังมีเช้า
น้อย
ได้กุญแจไหน
มันสิมามันไม่มา
มันสิมาชนะ
เก่ามันไม่ได้มา
เห็นนะ
มาแบบนึง มันไม่ได้มา
ถ้ามันมา
อันนี้นุ่นนี่นะมันก็ช่วงตัวใหญ่ๆมันข้าวเดียวก็ที่บ้านแบบมันเร็ว
เขาไม่ได้กินนะ
มันแจกแห้ง
ไม่ได้กิน เขาไม่ได้มา
ข้าวเดียวมัน
ตั้งแต่เงินเขาวันที่สามเขา
มียาคุยด้วย
เป็นหมอ
เป็นบ้านเนาะ
อากาศดี
โอ้ยมาเบิ่งเนี่ยเออมาเบิ่งผัวผู้ใดเป็นบ้านนอนละบัด
เฮาจ่อยนะทุกคนเกิดซ้ำน้อง
ยากไหน
กินฮอปปี้กับน้องมันนี่ จ่อย น้ำหนักลง
กิน
สองแล้วก็
หัวแดงแล้วมันจะใส่เดี๋ยว อยู่เนาะ
เนี่ย ได้บัตร ได้เนี่ยบัตรได้
แซ่บ
ได้ไปเฮ็ดมาเฮ็ดผ่านผ่านก็ได้แล้วบัตรวีซ่าเรียบร้อยแล้ว แหลก็ได้ได้บัตร
แจกแจกให้หลาย
บ้านได้ได้ วีซ่า
เลี้ยงพ่อแง่แง่แง่บอกกันแต่เศร้าเมียของหมาไม่เลี้ยงแล้ว
ซอยชิ้น
ไม่ได้แล้วมันต้องพูดกับสีชมพูก็สีวีซ่าก็สีชมพูนี่ชมพูก็สีปัญหา อืม แล้วก็แต่งกับพวกพัน แล้วก็มาตีวีซ่าอีกสีปัญหากิน
ต้องหาผู้ลิน
เอาแบบนั้นนะเรื่อง
แต่ตาเพิ่นว่าเรื่องเลยนะทุกคน
ขาคนร้ายเลยเด็กหน่อยคู่มือนี่ เห็นมั้ยสั่มีแต่ข่าวข่าวมีแต่เด็กหน่อย มีแต่เด็กหน่อยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วขากัน
อืมกินข้าว
จับแข่งกันเนี่ยจับแข่งกันแล้วก็ไปปล้นไปจี้กัน มองคนบ่รู้เรื่องแล้วล่ะยางมันคืนมันกับ ไปพันไปแทงเขา ตีเขา
เราเอาข่าว
ออกข่าวอะ เด็กแว้นไปกับเพื่อน
เดี๋ยวเราเที่ยวถิ่น มาเออมาแต่ของ หาเก็บมากระถิ่นไปแล้ว
ของเรื่องนี้มีอะไรเลย
อืม
ที่เราเป็นนำโผเรา
อืม
ก็เราไป เราง่ายไป เนี่ยในมองก้มขาว
ต้มเอียง
อืมอึดนะ
เดี๋ยวนะ
เนื้อไหม
กระถิ่น
ก็ไม่หน่อยมันตรงมันขึ้น เรา
ตอนจะมากระถิ่น
แค่ผมกินเขา
อ่อนค่ะ
อืม
ค่ะ
คักเออเนาะ กินเมงเนี่ยเนาะ เมงหัวชิงเคอนะ คนกินตำเมงหัวชิงเคอนะ
สองพ่อแม่นี่ คือจะเป็นมีสี
เฮ้อ
ไอจัดกับมี
นักล่าฟ้า
ได้ปะ
ได้ได้ของที่นี่มันคือไทย
เข้าไปน้ำกันเนาะ
อืม มาไปตัดทอด
อืมมากระถิ่นนะทุกคน ต้องอ่อนจ้อง
กิน
เริ่มเพชรนะ มันทำได้อยู่ได้
เบิ่งหลายแล้วโบชอบลงโทรศัพท์นะ
กระเพาะ เผ็ดทุกคนอะ
แม่แต่ตื่นบ่หันตื่นมันนี่กับพอดีเลยตุยนะเก่งค่ะ
เผ็ด แดงเหมือนความแดงทุกคน อืม
ปิดแล้วนะคะ
เผ็ดร้อนท้องเลย ไม่ไหว ทำไมมันชอบมันบังคับอ่ะ
อืมเผ็ดแต่แซ่บ
ไปปิดคลิปแล้วทุกคน มานี่คลิปของเรากับจบเพียงนี้เนาะทุกคนเนาะ ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสาวผู้ไทยในคลิปต่อไปในเด้อ ขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของสาวผู้ไทย กับน้องและก็ครอบครัวเนาะ วันนี้เพชรทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย